มาไม่ให้ออกมาตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ออกมากันไว้ก่อนให้เดินอยู่ตรงนู้น
นะโอ้โหม้าไปนู่นละ สิบเอ็ด
สองตา
สิบสอง
อ๋อนี่ตอนนี้อ่ะ โอ้ยออกได้ดีนะ ไม่ได้เราต้องกันไว้แล้วไม่ให้ออก
สิบสาม
ไม่ได้กันไว้ก่อน นี่ออกไม่ได้ต้องถอยไป
โอ้ สิบสี่
ล็อกไว้เลยตอนนี้อยู่สองตา
สิบห้า เสร็จแน่เลยว่ะสิบหก สิบเจ็ดรอโดนนะเนี่ย รอโดน อ๋อ มีแววแล้วสิบแปด
อยู่สองตา
โอ้โหสิบเก้า เสร็จเลย
ตานี้ ไม่ถูกอะ
เรียบร้อย
ลุก
อ๋อยังยัง
มีตาเดินนะ
ยี่สิบ
ลุก
โอ้ ยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้ ตามาไม่ถูก ตรง ตั้งนี้ดีกว่า
ยี่สิบสอง
เอามามาลงใหม่ ลุก
ยี่สิบสาม
ไม่ถูก เดินมาไม่ก็ได้
จะรอดไหมเนี่ยเรา
เป็นที
ยี่สิบสามแล้วนะ
เอาปิดละเปลี่ยนใหม่
ยี่สิบสี่
ลุกไปแอบ ลุกตรงนี้โอ้ตรงนี้ลุกตรงนี้เอาให้เข้ามา ลุก ตรงนี้อีกทีหนึ่งตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ยี่สิบห้า เข้ามุมก่อนพิงเชือก
นะต้องลุกตรงนี้อีกทีก่อน
ยี่สิบหก
นี่อีกทีหนึ่ง
เรียบร้อย
บายบาย
<laughs> เรียบร้อยครับท่าน
นี่คืออะไร
แพ้แล้ว เดินไม่ได้แล้ว คุณเดินไม่ได้แล้วแพ้แล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้ คารวะท่านอาจารย์
เล่นเป็นติดได
คาร้วะท่านอาจารย์
เออ
ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิม